สวัสดีครับทุกคน ผมโนจากช่อง Indo Channel นะครับ คลิปนี้นะครับผมจะมารวมวัตถุดิบ A บวกนะครับเพื่อลุ้นการ์ดในอีเวนต์นะครับผม ก็มีโอกาสที่ได้นะครับดักลูลูเบล ชาละวัน มีเมียน เขาคาซัก ไหวยมทูตกูยง แอมเบอร์ ยูกะ คิลิน โกลเด้นเทปิอูน ซากุระจิ้งจอกสาวมาฮิโร่นะครับ ผมอ่าอัพมาทั้งหมด สิบ คู่นะ ดูซิว่า <laughs> ผมจะได้การ์ดอะไรบ้างไปคู่ที่หนึ่งนะครับผม อะไรเอ่ย โกลเด้นเทปิอูนอ่า คู่ที่สองนะ ยูกะ แม่ คู่ที่สามนะครับผม ดักรุ่นเรื่องเบลมาหน่อยดิ <laughs> คิลิน คู่ที่สี่นะครับผม จะได้การ์ดดีๆของมั้งไหมเนี่ย คิลินนะครับผม คู่ที่ห้านะครับผม แอมเบอร์เอ้ย มีแล้วหรือเปล่าวะ <laughs> คู่ที่หกนะครับผม อะไรเอ้ย ยูกะโอ้ คู่ที่เจ็ดนะครับผม คิลินโอ้โห คู่ที่แปด อะไรเอ่ยอะไรเอ่ยขอตัวดีๆได้ไหม ซากุระจิ้งจอกสาวมาฮิโร่โอ้โหคู่ที่เก้านะครับผม ชาละวัน หรือไม่ก็ดักบอลลูเบลเลยเอ้ยซากุระจิ้งจอกสาวมาฮิโร่ คู่สุดท้ายนะครับคู่สุดท้าย ขอตัวดีๆได้ไหม ปากเข้าไปซากุระจิ้งจอกสาวมาฮิโร่โอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละถ้าใครรวมก็ขอให้โชคดีนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย